หลังจากนั้นนะคะแฟนคลับก็ออกมาชื่นชมกันเยอะแยะเลยนะคะโดยเฉพาะผู้ชายคนนี้
ใครคะ
เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือคุณไมตรีค่ะ
อ๋อ
ทำงานเป็นนักรังสีการแพทย์คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาเนี่ยทุ่มทุนไปตัดผมเป็นรูปใบหน้าของน้องเทนนิสนี่ดูซะก่อนคุณพี่สุดยอดมาก
อ่า นี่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 
เออ
ส่วน
นี่คือน้องเทนนิส
ใช่นะคะ ตรงกลางนะคะก็คือน้องเทนนิสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มี winner ทางด้านขวานะคะ ทางด้านซ้ายค่ะ เป็นธงชาติไทยนะคะ ตัดเป็นคำว่า The Winner ทางด้านขวาเมื่อสักครู่ที่บอกไป
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะ แล้วก็โพสต์ภาพค่ะ ผมทรงใหม่นะคะ ลงบนสื่อออนไลน์ค่ะ แล้วก็ระบุข้อความนะคะว่าเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของเทนนิส นักกีฬาที่มีหัวใจนักสู้คนนี้ตัวจริงค่ะ
สุดยอด
โอ้โหนะคะซึ่งคุณไมตรีก็บอกนะคะว่าส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบการตัดผมตามเทศกาลอยู่แล้วรวมไปถึงบุคคลที่มีชื่อเสียงทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วย
อืม
ค่ะ
ล่าสุดตัดสินใจตัดเป็นรูปของน้องเทนนิสเพราะว่าได้ชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศได้เห็นการต่อสู้เต็มที่แล้วก็รู้สึกชื่นชมในความเป็นนักกีฬาที่มีหัวใจเป็นนักสู้ของน้องที่ไม่ยอมถอดใจไม่ยอมแพ้จึงอยากจะตัดผมเป็นรูปหน้าน้องเพื่อขอบคุณความทุ่มเทและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ว้าวเดี๋ยวเราเบรก